สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ ในเกม Roblox นั่นเองนะครับผมก็อยู่ใน map All Star นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดูตัวละครแอสตานั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นตัวละครหกดาวนะครับผมผมก็เพิ่งแบบไปทำมานะครับผมเนี่ยฮะผมไปสุ่มมาไม่จริงๆผมไม่ได้สุ่มผมไปสุ่มไอตัวไอ Speed Wagon แล้วมันมีแอสตาโผล่เข้ามาด้วยผมเลยอ่ะลองอีโวหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยนี่ก็ยังไม่ได้อีโวเลยนะครับผมนะซึ่งแอสตาห้าดาวผมก็ว่าเฮียมันกระจอกอย่างว่าดูดี damage แบบ ร้อยสิบเองนะครับผมนะพอ อีโว damage แบบเพิ่มขึ้นไปแปดพันเลยทุกคนเชี่ยน่าจะโหดน่าดูว่าโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็ใช้ของการ craft แอตตาหกตัวนะแล้วก็ไอไอตัวนี้นะครับเจ็ดตัวนะครับผมนะหาได้ตาม story เลยนะครับผมนะสำหรับอ่าไอนี่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองอีโวเลยดีกว่ามา เชี่ยเอาดูโคตรเท่ดูดิ <laughs> นะน่าจะมี blessing วะนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมีปะเดี๋ยวดูดิ อ๋อไม่มี blessing หมดทุกคนนะครับเป็นธาตุ dark นะครับซึ่งความสามารถพิเศษของมันนะครับนั้นมาอยู่ตรงที่ว่า เขาจะเปลี่ยนธาตุนะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าใส่ leader ก็จะแบบเอ่อบวกอันนี้เหรอบวก damage ขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดทุกคนเอาคริโตผมออกกันแล้วกันคริโตแม่ง <laughs> อีโวไม่ได้ครับผมนะผม ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร ลงไม่ไหวเออลง rate มันไม่ไหวนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองแอตตาเดี๋ยวเฮียรับไม่เขาไม่ใช่ damage ราคาวางตั้งต้นหนึ่งพันเหลือแพงอยู่นะทำเล่นไปนะโอเคเดี๋ยวเราไป ลองทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ สำหรับตัวนี้ โอเคนะครับผมนะฮะซึ่งความสามารถพิเศษของตัวแอตตานะครับมันจะทำการเปลี่ยนธาตุนะครับผมนะเอาง่ายคือแบบมันชนะทุกธาตุเอาง่ายๆนะครับผมนะเออ คือตัวมันเองนะเป็นธาตุดำนะครับผมนะพอมันตีปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนฝั่งตรงข้ามให้เป็นธาตุแสงนะครับผมนะแล้วก็จะแบบเป็นธาตุที่มันชนะทางนะครับผมประมาณนั้นนะฮะก็จะชนะทุกธาตุเลยนะมั้งนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูขั้นแรกนะครับผมนะฮะคือวางขั้นแรกก็ราคา หนึ่งพัน เลยนะครับผมนะ damage ละเก้า เก้าพันสอง นะครับผมนะมันผมเอาไว้ leader ไงมันเลย damage บวกนะครับผมนะนี่โอ้อัพขั้นสอง เจ็ดพันห้าร้อยเลยเหรอแล้วก็แอนิเมชันเปลี่ยนด้วยทุกคนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวดูแอนิเมชันแรกก่อนเดี๋ยวเสกก่อน โอเค ดูฮะ ปรับ speed นะปรับดูอุ้ยหู เชี่ยแบบพุ่งไปอย่างเท่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวดูทุกคนนะเดี๋ยวดูมันพุ่งโอ้โหโคตรเร็วนะครับผมนะโคตรเท่นะครับผมนะตัวนี้โอเคขั้นต่อไปนะครับผมนะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมนะ damage ขึ้นไป สองหมื่น นะครับผมนะก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดูกันว่า แอนิเมชันมันจะเปลี่ยนเป็น แอล อี นะครับผมเป็นวงกลมใหญ่มากเลยนะครับผมนะแอนิเมชันก็ไปกลับแค่นี้งงๆครับผมไม่น่ามีอะไรมากนะครับผมนะเดี๋ยวดูใหม่ดิ อ่ะ เนี่ยเอ้ยเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเอไม่ใช่เหมือนเดิมเลยเฮียแต่ว่าวงการตีเป็นวงกลมนะครับผมนะฮะโอเคขั้นต่อไปนะครับผมนะเอ้ยเอ้ยมันตีแอร์ด้วยเหรอแป๊บนึงฮะ ผมลืมดูอ๋อมันขั้นแรกก็ตีแอร์เลยทุกคนนะครับผมนะสำหรับแอตตาเอ้ยถือว่าดีนะครับผมนะเออเฮ้ยดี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 โอเคฮะขั้นต่อไปนะครับผมนะก็มีการเปลี่ยนแอนิเมชันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ราคาอัพประมาณหนึ่งหมื่นนะครับผมนะอัพไปปั๊บ damage ขึ้นไปสี่หมื่นนะครับผมนะขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันน่าจะเหมือนเดิมปะแอนิเมชัน อุ้ย เชี่ยโคตรเท่เอาไปดิ โอ้โห เฮ้ยแม่งเอฟเฟกต์โคตรอลังการ โอ้มันโดดขึ้นฟ้าแล้วก็โดดลงมาอะไรอย่างงี้นะครับผมนะฮะ ปั๊มเงี้ยโอ้โหโคตรเท่ฮะแต่ cooldown ค่อนข้างได้นานอยู่นะเก้าวิเลยนะครับผมนะก็ไม่รู้อ่ะนะครับมันนานอยู่นะผมว่าแต่ damage มันแรงใช้ได้อยู่ โอเคนะครับนะอัพขั้นต่อไปนะเป็นราคาหมื่นห้านะครับผมนะฮะก็ damage ขึ้นไปเจ็ดหมื่นนะครับผมนะอันนี้คือแอตตาเลเวลหนึ่งนะครับผมนะผมไม่ได้แบบเอา เลเวลร้อยเจ็ดสิบห้ามานะผมนะผมไม่มีปัญญานะเอาเงี้ย เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับเพิ่มแค่ damage นะครับผมนะแล้วก็น่าจะเป็นระยะเพิ่มนะครับผมนะโอเคขั้นต่อไปนะครับผมนะก็หมื่นห้านะครับในการอัพนะ damage ขึ้นเป็นสองแสนเจ็ดเลยนะครับผมนะคือแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะสำหรับ damage นะแล้วก็ ระยะเท่าเดิมป่ะนะครับผมนะแอนิเมชันน่าจะเหมือนเดิมด้วยนะครับผมนะโอเคขั้นต่อไปนะหนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมนะในการอัพนะหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นนะครับผมนะก็มีแอนิเมชันใหม่มานะฮะแล้วก็บวกอ่าระยะการโจมตีขึ้นเป็นร้อยยี่สิบด้วยนะเออ damage ขึ้นไป หนึ่งจุดหกห้า ล้านนะครับผมนะฮะก็คือแบบ damage ขึ้นเป็นหนึ่งล้านแล้วนะครับผมนะอุ้ยเชี่ยตัวอะไรอ่ะ เชี่ยโคตรน่ากลัว เดี๋ยวผมอัพ คือตัวนี้ก็ยังเป็นตัวตีแอร์อยู่อยู่นะครับผมนะฮะสังเกตดู อุ้ยไม่ตายไม่ตายง่ายเลยทีนี้เนี่ยดูไม่ใช่ดูดิเชี่ยโคตรน่ากลัวเลย โอ้โหประมาณนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับตัวแอตตา เอ้ยไหนวะไม่เห็นมันจะเปลี่ยนธงเปลี่ยนธาตุเลยวะ เออว่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับนะผมไปดูรีวิวใน YouTube มาก่อนนะแล้วก็ มานี่ไม่เห็นมันจะเปลี่ยนธงเปลี่ยนธาตุเลยวะเฮ้ยหรือว่าผมจะเอามอนเปลี่ยน ที่มีธาตุมาวะ ใช่ปะ เออแล้วผมจะเอามอนที่มีธาตุยังไงอะอันนี้เหรอ ผมจะเอามอนที่มีธาตุยังไงวะทุกคนผมไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจวะทุกคน อันนี้เหรอ อันนี้ปะอันนี้เป็นธาตุปะ โอ้ย ขอเป็นรัด ไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนธาตุยังไงวะ เออวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมนี่ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนธาตุกันอ่ะหรือว่าผมไม่ได้เสกตัวละครที่มันเป็นเป็น ธาตุมาวะ แป๊บนึงอ่ะก่อนที่จะแพ้ผมว่าไม่น่าไหวนะแอตตา <laughs> พี่ว่าผมแม่งล่อเลือดมาสามสิบล้านเลยทุกคนคือมันวางได้กี่ตัววะในสองตัวนะตัวที่สามอ่ะลองดู ตัวที่สามตัวที่สี่ น่าได้แปดตัวนะ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด น่าจะได้แปดตัวปกตินะครับผมเนี่ยแล้วก็ตัวที่แปดเนาะ นี่ครับผม เฮ้ย เก้าตัวเลยเหรอจริงปะดิ หรือผมนับผิดวะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อหรือว่าในโหมดนี้มันวางได้เรื่อยๆวะผมไม่แน่ใจวะ เออน่าใช่แหละไอ้เหี้ยกูว่าโหมดนี้น่าวางได้เรื่อยๆทุกคน เหี้ยกูก็ดีใจไปงั้นเลยเหี้ยแม่งไงน่าจะวางได้แปดตัวแหละผมว่านะ เออน่าจะประมาณนั้นเนาะไม่แน่ใจวะทุกคนเดี๋ยวผมลองวางเรื่อยๆดิ ผมไม่แน่ใจว่าโหมดนี้วางได้เรื่อยๆปะ น่าวางได้เรื่อยๆแหละ <laughs> ถ้าแค่ขนาดนี้ก็โกงไปนะจริงๆผมว่าน่าจะวางได้เรื่อยๆผมก็พูดเล่นใหม่นะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวแอตตานะไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนธาตุยังไงวะ ไม่เห็นมันจะเปลี่ยนธงเป็นธาตุอะไรเลย ลองดูดิว่า element ลองดูดิ ไหนอะไม่เห็นเปลี่ยนธาตุเลย เออ โอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการดูดิที่ผมวางกี่ตัวเนี่ย <laughs> ดูเอฟเฟกต์อะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะสำหรับตัวแอตตานะครับผมเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็เป็นตัวที่หาไม่ยากนะจริงๆนะหาง่ายมากเลยนะครับผมนะเออ ก็บายครับผม